สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม DEATHLOOP นะครับกับผม BADZNEW คนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเอาปืนตะปูที่ดีที่สุดในเกมนะครับเป็นปืนที่อ่าคือปืนตะปูเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าปืนตะปูเนี่ยมันยิงแล้วมันไม่เกิดเสียงเนาะมันก็เหมาะสำหรับคนที่จะเล่น stealth แล้วก็ ต้องการที่จะแบบแบบไม่มีการ ยิงอะไรให้กันแบบวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยครับต้องการจะแบบทำเป้าหมายให้ลุล่วงให้เร็วที่สุดเงียบที่สุดอย่างเงี้ยครับปืนนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเอานะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่อัพแดมนะครับ ตอน morning เนาะในช่วงเช้านะครับ แล้วก็เราจะมาเริ่มต้นกันตรงเอ่อโคอพาร์ตเมนต์หรือว่าอพาร์ตเมนต์ของพระเอกนั่นเองนะครับ เราจะตรงมาที่ library เนาะ library เนี่ยครับเป็นเอ่อเป็นตึกที่อยู่ในเอ่อเขตของอัพแดมนะครับ เป็นตึกที่มีอาวุธค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะแฮกขโมยมาด้วยมาได้ด้วยนะครับ ก็คือเอาง่ายๆก็คือเหมาะสำหรับคนที่หาอาวุธเริ่มต้นเกมอะครับ คราวนี้ผมต้องอธิบายให้เพื่อนๆก่อนว่าศัตรูในตึก library เนี่ยผมได้ทำการเคลียร์มันไปหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะมีการแนะนำ trick เล็ก ๆ นะครับ ว่า จะเข้าไปเอาปืนนี้จะมี สอง วิธีหนึ่งก็คือบูล้างผลาญแม่งเข้าไปเลยเข้าไปตั้งแต่หน้าประตูเนี่ยแล้วก็ไล่ยิงแม่งทุกตัวเลยนะครับกับอีกทางหนึ่งนะก็คือเพื่อนๆมาทางด้านขวาครับแล้วขึ้นจากด้านนี้เนาะเข้าไปแล้วก็ก็ค่อยๆ stealth อ่า hack turret hack กล้องอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเข้าไปได้เหมือนกัน แต่เข้าข้างล่างก็จะเร็วหน่อย แต่ว่าอาจจะต้องใช้ปืนที่ดี แล้วก็ skill ที่ดีบวกกับอ่า วัตถุประโทกรอะไรอย่างเงี้ยที่มันโอเคครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมพาเข้ามานะครับ จากด้านหน้าเราเดินตรงเข้ามาเนาะแล้วก็ ย้ำนะครับว่าผมเคลียร์ศัตรูไปหมดแล้ว เข้ามานี่จะมีเป็นตับเลยนะยี่สิบสามสิบตัวเลยนะ อ่ะเมื่อเข้ามายังโถงห้องนะครับ ก็คุณก็คุณก็จะเห็นว่ามันมีแบบไอเนี่ยไอ weapon ที่แบบว่าอยู่ในหลอดแก้วเนี่ยมากมายเลยนะ คราวนี้ เราทำการแฮ็กได้ครับ ด้วยวิธีการทำอย่างนี้เนาะ แต่คราวนี้ผมจะไม่ไม่ได้จะพามาเอากระบอกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเอากระบอกที่ stealth ดีที่สุดในเกมนะครับ อยู่ประตูนี้ อ่า คราวนี้ก่อนเข้าไปอย่าลืมแฮกกล้องนะครับ เผื่อเพื่อนๆหลาย ๆ คนยังไม่ทราบนะครับ ในการแฮกเนี่ยเอ่อเนื่องจากว่าระยะขอบเขตในการแฮกของเราเนี่ยมันค่อนข้างสั้นเนาะ คราวนี้ผมมีวิธีเทคนิควิธีลับนะครับ คือสมมุติว่าเรา กดแฮกอย่างนี้นะครับ แล้วเราไปอยู่หลัง อ่ะ เนี่ยมันก็จะถือว่ามันก็ยังแฮกอยู่ดีนะครับ ก็คือกดแฮกปั๊บอย่าปล่อยปุ่มนะครับ แล้วก็ออกมาตรงอื่น อ่ะมันจะถือว่าเป็นการแฮกอยู่ดีนะครับ แล้วก็สำเร็จเห็นไหมผมก็เปิดได้ละนี่ก็เป็นอีก trick หนึ่งนะครับ เอาไปใช้กันดูเนาะ คราวนี้นี่แหละคือปืนที่ผมจะพามาเอา ความสามารถของอ่า Spiker พี ที หก ตัวนี้นะครับก็คือ จะทำ damage ต่อศัตรูที่เรา tag ไว้มากกว่าปกตินะครับ ดีมากๆเลยสำหรับคนเพิ่งเริ่มนะครับ แล้วก็เป็นปืนที่ stealth ด้วยยิงแล้วไม่มีเสียงนะครับ ก็การ tag ศัตรูทำได้ง่ายๆครับ ก็โดยการกดลงนะครับใส่ศัตรูตัวไหนก็ตามที่เราต้องการอยากจะ tag เนาะเดี๋ยวผมพาไปทดลองปืนนี้กันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง มีศัตรูเหลือไหมเนี่ยกูอ่าบา โอ้ยเย่เย่อันนี้นี่นี่เดี๋ยวผมทำการ tag เขาก่อน อ่ะนี่ตึ๊บ tag tag ปั๊บยิงปุ้ง ปุ้ง ปุ้ง เห็นไหม คือเราทำการ tag ก่อนแล้วค่อยยิงนะครับ ถ้าอยู่ใน PlayStation ไฟว์ ในกดลงเนาะในการ tag ปืนนี้ดีมากๆเลยสำหรับคนเพิ่งเริ่มนะครับ เพราะว่ามันยิงแรงแล้วมันก็ยิงเงียบด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันเพื่อนๆในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ